อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับอ่า เดี๋ยว อ่า แจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับ คือช่องนี้นะครับเป็นช่องใหม่ผมนะครับเป็น ช่องของสอทรัพย์มังกร ช่องสอทรัพย์มังกรช่องใหม่นะครับก็
จับมังกรฟาร์ม
คือ อ่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็ ช่องหายนะครับ แจ้งให้ลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่นะครับ ให้ทราบนะครับก็คือ สอทรัพย์มังกรช่องจริงนะครับ จะ วันนี้นะครับมีนำเสนอนะครับ ชุดผสม ไก่สามเดือนนะครับ ตัวผู้ตัวดำนี้นะครับ คู่เกิดกันนะครับ เป็นหลานแสนกลอ่าเป็นพ่อเป็นหลานแสนกลนะครับ นี่นะครับ พ่อเป็นหลานแสนกลส่วนแม่จะเป็น อ่าลูกแท้ๆทองเอกนะครับ นี่นะครับเป็นแสนกลบวกทองเอกนะครับ นะครับสายพันธุ์ดีๆนะครับ เกษตรกรท่านไหน สนใจนะครับ อยากเอาไปเพาะพัฒนาเอาไปเลี้ยงนะครับ สวยงามนะครับ ทักมาหา ผมได้เลยนะครับ เป็น คู่ผสมสามเดือนนะครับ หลายท่านที่ สอบถามกันเข้ามานะครับ ก็อยากเอาไปเพาะพัฒนานะครับ นี่นะครับสวยนะ โตขึ้นมาก็ เข้าผสมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้ก็จะติดเยียนะครับ ตัวเมียก็มีเยียบ้างไกลๆนะครับ นี่นะครับ ตัวสายตัวผู้เนี่ยจะเป็น แสนกลบวกเยียจุกเทพนะครับแม่เบอร์หนึ่งผมนะตัวตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียจะเป็น อ่า ทองเอกหมูป่าทับตัวแดงเก้าล้านนะครับ นี่นะครับ อ้าวท่านไหน สนใจก็ ทักมาสอบถามมาดู รายละเอียดได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด นะครับโอเคครับ